สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ จุดเกิดสมบัติโบราณ วันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ ก็เหลือเวลาวันที่ 25 26 27 3 วัน ก็จบกิจกรรมขุดสมบัติโบราณกันนะครับ มาจุดแรกเลย เมืองสต็อกโฮล์มครับ ก็บริเวณใกล้ๆเมืองสต็อกโฮล์มนะครับ จุดต่อไปครับ จุดต่อไปทางอเมริกาฝั่งตะวันตกนะครับ นี่เมืองกัวเตมาลาครับ กัวเตมาลาอยู่ทางนี้ต้องข้าม ถ้าอยู่ทางยุโรปก็ข้ามคลองปานามาเข้ามานะอยู่ใกล้เมืองกัวเตมาลานะครับจุดที่ 3 นะครับ จุดที่ 3 เมอร์วิลดานะครับ เมอร์วิลดาก็อยู่ในสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ หมู่บ้านเมอร์วิลดาถุงนอนระดับ A ก็ลองดูนะครับ มี limit quest ก็รับ limit quest ไม่มี limit quest เราก็มาได้เลยนะครับ เพราะว่าเกมก็มันเป็นแบบนี้มันมีบ้างไม่มีบ้าง และการได้รับของก็ยากมากๆ <laughs> แรกๆก็ยังจะได้ หลังๆก็ไม่ได้เลย ยากยากจังเลย ก็ลองดูกันนะครับว่าจะเอาตำแหน่งไหน เปอร์เซ็นต์ขุดผมว่าเสมอๆกันนะ ให้ได้มีโอกาสทำ quest สำเร็จ สู้โจรสลัดขุดอะไรได้ให้มันครบ แล้วมันก็ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ของมันนะครับ มันไม่ต่างกันหรอกแต่ว่ามันออกมาเปอร์เซ็นต์ยากมากเลยเนี่ย ก็ลองดูกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็รออีก 2 วันก็จะจบแล้วนะครับ มีอะไรน่าสนใจ ก็มาแนะนำกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ